นี้หม้อ ที โอ ยู ของเราก็พร้อมแล้วนะคะ วงจรสองเราก็พร้อมแล้วด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูนะคะ การติดตั้งนะคะ วอชาร์จนะคะ ของช่างว่าจะใช้เวลานานไหมประมาณเท่าไหร่นะคะ มาดูกันค่ะ ก็หลังจากเรารับรถมานะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนานะคะ วันนี้เราก็นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่างจากเลเว่นะคะ เอ็นคอม ก็มาติดตัวชาร์จให้แล้ว wall charge ให้แล้วนะคะวิธีการใช้ wall charge หรืออะไรยังไงจะอยู่ในคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะ กด subscribe ให้ทางช่อง DD SKY WORLD ด้วยนะคะ หลังจากที่เรารับรถมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะได้อีกประมาณ สอง วันเราจะมีช่างจากเอ็นคอมนะคะ โทรเข้ามายืนยันก่อนนะคะ แล้วก็มาสอบถามเบื้องต้นว่าทางเรานะคะได้ติดตั้งหรือเตรียมความพร้อมอะไรไว้บ้างแล้ว แล้วก็ให้ทีมช่างนะคะ นัดวันเข้ามาอีกทีหนึ่ง ก่อนวันที่จะเข้ามาช่างเขานะคะ จะโทรมาก่อนค่ะว่าทำอะไรมาแล้วบ้างนะคะ แล้วก็มีนะคะว่าถ้าสายเกินเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ว่าของเราไม่มีปัญหาเพราะเราว่าเพราะเรานะคะเดินวงจรสองแล้วก็มีหม้อ ที โอ ยู เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ มาถึงช่างก็เลยแบบทำงานกันง่ายมากๆเลยนะคะ มาดูกันว่าพี่ช่างแนะนำการใช้ตัววอชาร์จยังไงค่ะ มาฟังกันดูนะคะได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้อธิบาย
โอเค
ใกล้ๆเลย
อ๋อโอเคมาค่ะ
อ่า กดแล้วครับ
ค่ะกดแล้วค่ะ
ครับตอนนี้ก็คือไฟฟ้ามันจ่ายมาให้เรียบร้อย ซึ่งเอาตัวนี้ขึ้นหกสิบสามจริงแค่ห้าสิบก็พอแล้วครับ
อ่ะโอเคได้ค่ะ
เนี่ยมัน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 มีลูกสี่สิบที่ว่าจะมาคุมตัวนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อลูกนี้จะคุมตรงนี้
สิบหก ใช่ครับสี่สิบแอมป์
สี่สิบแอมป์โอเค
อ่าสิบหกตัวนี้ก็คือปลั๊กตัวนี้
อ่ะค่ะ
สามสามสิบสองนี่ว่าง
อ๋อ สามสิบสองนี้ว่าง โอเคค่ะ
ว่างตรงนี้นะครับโอเคตรงนี้คือเราจะมายุ่งอย่างแล้วครับเอามาเปิดตัวนี้เลยครับ
โอเค
ตัวนี้
อันนี้คือเปิดได้ตลอดเลย
เปิดขึ้น ครับเดี๋ยวจะแป๊บนึง
อ่ะโอเค อ๋อ
อ่าไฟเขียวขึ้นแล้วนะครับทีนี้ก็
โอเคค่ะ
นำสายชาร์จ
คือต้องรอไฟเขียวขึ้นก่อนใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ครับผมใช่ครับ เสียบเข้าไปเลยครับ
โอเค
นี่สำคัญ
อ๋อ เราเอาการ์ด
แตะฟังเสียงแตะได้ยินแตะงั้นเหรอครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนะครับมันจะขึ้น charging กับ operation สองตัวขึ้นพร้อมกันครับตอนนี้คือดูหน้ารถได้เลยครับขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเปิดเปิดประตูได้เลยครับเปิดประตูได้เลย
อ๋อ โอเค อ๋อเปิดได้เลย
อ่าตอนนี้
นะคะสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ่า อ่าแล้วมันจะขึ้นอยู่ชาร์จอยู่กี่กิโลวัตต์อ่าแล้วใช้ระยะเวลาที่เหลือในการชาร์จ
อ๋อ สี่ชั่วโมงสามสิบเก้า
อ่าใช่ครับ
อ๋อ จะบอกเวลาครบหมดเลย
แม่นครับ
โอเคค่ะ
อ่าทีนี้ก็จะมีว่าสมมติ มีธุระด่วน
ค่ะ
ต้องการจะใช้รถก่อนก็นำการ์ดนี้มาใช้ทำกรรม
ทุกครั้งใช่ไหมคะทั้งทั้งก่อนและหลัง
ทุกครั้ง ใช่ครับ
โอเค
ก็คือจะชาร์จถึงจะเอามาเสียบอย่างใดมันก็จะมาเข้าต้องใช้การ์ดเปิดและ
อ๋อ ต้องแตะอย่าลืม
ครับ
โอเคค่ะ
แล้วเวลาจะถอดออกก่อนเนี่ยคือต้องปิดเครื่องก่อนเนี่ย สถานะก็กลับมา operation ละ
ปิดเครื่อง โอเคค่ะ
ก็คือชาร์จแล้วเขาถึงจะกด ออกมา
อ๋อ แล้วก็ต้องดูสถานะตรงนี้ใช่ไหมคะให้ให้ไฟขึ้นแค่อันเดียวสีเขียวใช่ไหมหนูเข้าใจถูกใช่ไหม
ครับผม ครับผม อ่าไม่ครับอ่า
อ่าถ้าชาร์จสีฟ้าก็จะขึ้น
ดังแก๊ก อ่าเดี๋ยวรอครับครับอ่าเนี่ยคือชาร์จ
อ่ะ โอเค
ตอนนี้คือเข้าเวลาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็แตะ ตุ่มตัดละตัดแล้วปุ๊บคือทีเนี้ยเราถึงจะถอดปลั๊กออก
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือถอดปลั๊กออกเก็บได้เลย
ใช่ครับพอเขาจะแบบเนี้ยที่ว่าตอนชาร์จอยู่เขาจะแบบนี้ออกเพื่อมัน
มันมีกระแสไฟอยู่ใช่ไหมคะ
โหลดมันจะมีใช่ครับใช่ครับเราต้องมาตัดให้ตัวเครื่องมันยึดการทำงานก่อน
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ
ครับผมแล้วก็พอเราอยู่ในฐานะเอาสายออกเรียบร้อยปุ๊บ พอเรียบร้อยปุ๊บก็คือพอแค่ลงเบรกตรงนี้ตัวเดียวพอแล้วครับ เพื่อให้ไฟมันมาแจ้อยู่ในเครื่องนี่
อ๋อ
กันเวลาฟ้าวงฟ้าผ่าแบบมันลงมาบั้มเดียวคือ
มันจะสถิตใช่ไหมคะ
เบรกวันนี้มันมันมาทันได้ตัดแล้วครับอันนี้มันเป็นการดูดมันไม่ได้กันที่ว่า overload กระแสเกินอะไรอย่างเนี้ย
อ๋อ อันนี้คือเราก็ขึ้นไว้ไว้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้คือปิดตัวนี้เลยครับ
อ๋อเอาลงตลอดทุกครั้ง
หลังจากชาร์จครับ
หลังจากชาร์จโอเคเอาลงตลอดหลังจากชาร์จ
ครับผม ครับผมเอาลงเอาลงตลอดครับแค่ตัวนี้ตัวนี้เราต้องยุ่งนะครับคือไฟมาแช่แค่ตัวนี้พอละตัวนี้คือเราต้องมายุ่งอย่างมันละ
อ๋อ อ๋อบ่ต้องไปปรับอย่างละ
อ่าต้องครับแค่ขึ้นเปิดปิดตัวนี้อย่างเดียว
อ๋อโอเคเจ้าไอ ได้เลยค่ะ
อ่าทีนี้ก็จะมีปุ่ม ปุ่มเนี้ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ติดปัญหา
Emergency นะ
เรียกน้อง
แต่เขาน่าจะรู้อยู่ครับ
อ่าปุ่ม emergency เนี่ยเนี่ยถ้ากดขึ้นไปปุ๊บ
อ๋อ
จะขึ้น warning เลยเหมือนกับว่าสมมติเหมือนเหมือนกับเราใช้โทรศัพท์นะ
อ๋อ
ก็คือเหมือนประมาณว่าเออเครื่องมันเริ่มอาจจะรวนหรือ error ในการชาร์จอะไรอย่างเนี้ยปุ๊บเขาก็ตัวนี้ก็ไปปุ๊บเพื่อที่ให้มันเซตระบบขึ้นมาใหม่เวลาเอาออกก็ดูครับเอาออกหมุนตามลูกศร
อ๋อ หมุนตามลูกศรดึงลง
ดึงลง ปุ๊บแล้วมันก็จะ reset ตัวเครื่องมันเอง
อ๋อ
อ่า
โอเค
ครับผม แล้วก็จะขึ้นโชว์ไฟสีเขียวปกติครับ
โอเคค่ะ อ๋อที่มีปัญหาอยู่ก็คือปุ่มนี้นี่เอง
ใช่ครับเพราะว่าเคสทางทางตัวภาคกลางผมบอกอย่างนี้ขอเอาสายตัวเนี้ยวนกับตัวเครื่องแล้วมันไปโดน
อ๋อ
ไปโดนตรงนี้
อ่ะโอเคหนูเข้าใจละถ้าเราไม่มีตัวเก็บสายต่างหากแล้วเอาสายวนในเครื่องตัวเนี้ย
อ่าอ่าฮะแม่น แม่นครับ
มันจะไปโดนตัวปุ่ม emergency คือปุ่มนี้
อ่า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  ถ้าวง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 ใหญ่ๆหน่อยมันก็จะมาโดนบางคนเอาวงวงแบบแคบๆน้อยๆม้วน
อ่ะ ม้วนแคบๆอ่ะโอเค
ปุ๊บแล้วมันไปโดนอะไรนี่พอเปิ้ลมาชาร์จเปิ้ลก็ว่าชาร์จมาเข้าชาร์จมาเข้าเนี่ย
โอเค เป็นเรื่องที่ต้องระวังอีกหนึ่งเรื่องโอเคค่ะ
คือ ครับ คือบางทีถ้ามันชาร์จมาเข้าอย่างเงี้ยปุ๊บเขาก็มาสังเกตดูตรงนี้ก่อนได้เลยเดี๋ยวเตอร์ไปโดนไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อย่าอย่าเพิ่งไปโทษช่างเนาะ
ครับ
<laughs> ต้องดูตัวเองก่อน
คือคือ
โอเค อ๋อ
เนี่ยก็คือตัวเนี้ยมันมันมันดันขึ้นไปครับ
โอเค แล้วก็ปิดทุกครั้ง
ปิดครับผมไม่ต้องยุ่ง
โอเคตัวนี้ไม่ยุ่งนะคะยุ่งแต่ตัวนี้นะคะเปิดปิด
อ่ะ อ่า ครับผม
แล้วก็บัตรอย่าลืมนะคะ เวลาชาร์จ
อืม
นะ ประมาณนี้
อันนี้เดี๋ยวผมขึ้นปลั๊กไว้ให้ใช้ตัวนี้
โอเค อันนี้ก็คือใช้ตัวนี้
ปลั๊ก อ่านี่ครับ
เรียบร้อยนะคะ
จริงจริงๆแล้วถ้าคณะชาติอะ พยายามอย่าใช้ปลั๊ก
อ๋อ ก็คือถ้าเราชาร์จห้ามใช้ปลั๊กเลย
อ่านะครับแต่ว่าเวลาเขาไปชาร์จจากปาร์ตี้ใจอย่างเงี้ยเขากลับมามาเสียบอย่างช่วยได้เออเพื่อแบ่งไฟจากที่บ้านกลับมากินหม้อนี้หน่อยหม้ออันเนาะ
อ๋อ โอเค อ๋อ
ก็คือ
กินหลังสี่ทุ่มได้ไหมคะ
<laughs> ได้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 
โอเค อันนี้คือช่างจากทีมงานเชียงใหม่นะคะ คือแบบแนะนำเลย พี่เขามีตัวนี้แถมให้ด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตัว
ที่แขวนที่ที่ที่แขวน
ตัวแขวนสาย แถมให้อยู่ทุกเคส ทุกเคสใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่าน่ารักมากเลยนะคะ ช่างที่นี่ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้แบมก็ติด wall charge เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดนะคะ อยู่ประมาณ ห้าสิบ นาทีค่ะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าเคสเราง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เพื่อนๆท่านไหนนะคะ มีข้อมูลด้านไหนมาแชร์กันได้นะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง DD SKY WORLD ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ